SmosLock Shop ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID บวก pass และรับกดผลปีศาจและ game pass ทั้ง map Blox Fruits และ map King Legacy เพียงแค่ rate 9เท่านั้นอย่าลืมมาใช้บริการด้วย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย พี่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ย ก็ลืมสิ่งนี้ไปนะครับ ตอนแรกผมว่าลืมแหละ แต่ไปมาเออ กูจำได้แล้ว คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องที่ลืมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรืออะไรนะ มันก็เป็นของในอัปเดตนี่แหละ หรือก็คือผลน้ำแข็งตื่นนั่นเองนะ คือมันแบบว่ามันเปลี่ยน skill นะครับ ก็คือมันแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ revamp เหรอรีเมคอ่ะเออรีเมคนั่นแหละนะครับ ก็ผลน้ำแข็งมันเปลี่ยนนะ เปลี่ยน skill แบบว่า ให้มันดูดีขึ้นอ่ะ เออ เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนี่เลย ผมซื้อไว้นานละ ก็ถ้าจำไม่ผิดมันเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนทุก skill นะ ไม่น่าจะเปลี่ยนแค่2-3 skill นะ ถ้าเกิดผมพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเจ็บคออยู่นะโบจะมืดละ โอเค เดี๋ยวผมโชว์ skill ให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะ ก็ skill แรกเนี่ย ดาบเดี๋ยวดาบอันนี้มันก็ปกติใช่ไหมโอเคก็ก่อนจะรีวิวให้ดูเนี่ย ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้พี่ขอ 20 ไลค์เหมือนเดิม ไม่ขออะไรมากอ่ะ เออ อยากได้ให้ 20 ไลค์อ่ะ แต่ได้100ไลค์อันนี้งงนะหยอหยอหยอเอาจริงๆถ้าถึง100ไลค์อ่ะเออ ก็ช่วยกันกดนั่นแหละ คือพี่ก็อยากได้อยู่ไลค์เยอะๆมันจะได้มีกำลังใจนะครับ โอเค เริ่มรีวิวเลยดีกว่า skill แรกนะก็น่าปกตินะเฮ้ยไม่ปกติดิ ปกติมันสว่างแบบนี้ป่าวะ ผมจำไม่ได้อะไม่ใช่ main ผลน้ำแข็งอะเล่นแต่ผลมืด เนี่ย แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ลองยิงไปทางอื่นดูบ้างไหม เบงเบงเบงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่าอ่ะต่อไป skill ต่อไปเลยแล้วกัน skill X นะครับ skill ต่อไป X อันนี้ดูเหมือนมันเปลี่ยนป่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่า skill C กับ skill V เนี่ยดูออกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู skill C นะครับ skill C มันชื่อไอดากอนใช่ไหมไปปุ๊บเนี่ยคือมันจะมีเนี่ยไอพวกนี้เอฟเฟกตรงนี้โผล่ออกมาด้วย ปกติมันไม่มีนะ ผมจำได้ว่ามันไม่มีนะปกติอะแล้วต่อไปนะเป็น skill V เดี๋ยวลองใช้ skill C ใส่พวก monster ให้ดูก่อนละกันนะครับ อือฮึมันดูเหมือนกว้างขึ้นนะ เนี่ยเห็นไหมเอฟเฟกมันดูเหมือนกว้างขึ้นนะ มันแบบ revamp อะแบบให้กว้างขึ้นนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ cooldown นานจังวะ skill นี้มันดูเหมือนไม่เปลี่ยนเลย แต่มันน่าจะเปลี่ยนนะ มันน่าจะ revamp ทุก skill แหละผมว่า เนี่ย skill C เนี่ยผมว่ามันดูกว้างขึ้นนะเว้ย skill C อ่ะ ถ้าโดนอ่ะ ต่อไป skill V นะครับ ก็ skill V เนี่ยปกติเนี่ยกดแล้วมันจะเดินไม่ได้ใช่ไหม อันนี้มันเดินได้แล้วนะ เดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ยปุ๊บ เนี่ยเดินได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้แบบว่าไอ้ไม่ตื่นแล้วอะปกติอะคนส่วนใหญ่ที่เล่นน้ำแข็งนะที่ผมเห็น คือเขาจะเล่นแบบผลน้ำแข็งไม่ตื่นกันนะ skill V อ่ะคือเขาจะเล่นแบบไม่ตื่นนั่นเว้ย แต่อันนี้คือแบบไม่ต้องแล้วคือใช้ของตื่นเถอะ มันตื่นมาแล้วก็ต้องใช้ เออ เนี่ยดู มันก็แบบกด skill อะไรได้ปกตินะ ดูนะ กด V ปุ๊บเนี่ยผมเดินได้เนี่ย combo ต่อได้เลย easy โอ้โห ส่วน skill F นะครับ ก็เป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวผลน้ำแข็งที่แบบว่ารีเมคขึ้นมา คือสิ่งนี้ผมไม่เห็นคนพูดถึงเลยก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวผมเอามาทำคลิปเองแล้วกันนะ ก็โอเคคลิปว่าเป็นประมาณนี้นะ สั้นๆนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วย ก็ผมทำฟีนิกซ์ตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปราคาหวยให้ดูแล้วกันนะ คลิปนี้ 20 ไลค์พอ ไปละ bye